สวัสดีค่ะ แผนกแฟชั่นและสิ่งทอ วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต ฝีมือดี
ทักษะเด่น
เน้นคุณธรรม แผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ ตั้งอยู่ที่อาคารศักดิเดชและอาคารทุ่งคา วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต มีบุคลากรภายในแผนกจำนวน 4 ท่าน ครูอารยากรรัตนบุรี หัวหน้าแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ ครูพัชริยาพรปินตาคำ ครูวรรณิสารัตจักร ครูจักริดศิวกุล ครูแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาผลิตภัณฑ์งานผ้า ระดับชั้น ปวช 2 โดย ครูอารยากรรัตนบุรี วิชากางเกงสตรี ระดับชั้น ปวช 3 โดย ครูพัชริยาพรปินตาคำ วิชาพื้นฐานการเย็บระบบอุตสาหกรรม ระดับชั้น ปวช 2 โดย ครูวรรณิสารัตจักร และวิชาการใช้และการบำรุงรักษาจักร ระดับชั้น ปวช 2 โดยครูจักริดศิวกุล รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 การแข่งขันทักษะการออกแบบตัดเย็บเครื่องแต่งกายสู่สากล ระดับชั้น ปวส ปีการศึกษา 2562 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การออกแบบตัดเย็บเครื่องแต่งกาย ทักษะการตัดเย็บกางเกงกระโปรง ระดับชั้น ปวช ปีการศึกษา 2560 รางวัลชนะเลิศ รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาชีพ การตัดเย็บเสื้อแจ็คเก็ต ระดับ ปวช ปีการศึกษา 2562 รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะการตัดเย็บกางเกงกระโปรง ระดับชั้น ปวช ปีการศึกษา 2560 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ การออกแบบตัดเย็บชุดราตรี โดยนางสาวอาริยาทวัฒดำ ปีการศึกษา 2558 รางวัลการประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ประเภทที่ 3 เสื้อมงคล ปีการศึกษา 2558 รางวัลชนะเลิศ การประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ประเภทที่ 2 ลูกกลิ้งเผื่อตะเข็บ ปีการศึกษา 2559
มุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษาเป็นคนดี มีคุณธรรม สามารถประกอบวิชาชีพต่อไปในอนาคตได้อย่างเต็มความสามารถ
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ
ของแผนก
ของแผนก
แผนกวิชา
วิชาแฟชั่น
วิชาแฟชั่น
แฟชั่นและสิ่ง
และสิ่งทอ
และสิ่งทอ
ทอกัน
กันนะคะ
กันนะคะ
นะครับ